โรงเรียนบ้านละว้าวังควาย โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ หนึ่ง ห้องเรียนอริยะตลาดชาววัง เป้าหมายการพัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู พี แอล ซี เพื่อหาเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทั้งระบบ เมื่อพบเป้าหมายในการที่จะพัฒนา เราจะพัฒนาทักษะอาชีพ และพัฒนาทักษะชีวิต ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้หลักสูตรท้องถิ่นที่เรามีอยู่ เป้าหมายการพัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มีเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทั้งระบบไปในแนวทางเดียวกัน คือ พัฒนาทักษะอาชีพและทักษะชีวิตของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผู้บริหารและคณะครูยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรม จึงแก้ไขปัญหาด้วยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ขณะดำเนินกิจกรรมค้นหาเป้าหมาย ผู้บริหารและคณะครูระดมองค์ความรู้ และแนวทางในการดำเนินกิจกรรมค้นหาเป้าหมาย และหลังดำเนินกิจกรรมค้นหาเป้าหมาย ผู้บริหารและคณะครูได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเป้าหมายในการดำเนินกิจกรรม ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู พี แอล ซี เพื่อจัดทำโครงการตลาดชาววัง เพื่อนำเสนอโครงการของงบประมาณในการพัฒนาโครงการของโรงเรียน และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อชี้แจงในการพัฒนาโครงการของโรงเรียน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทุกคนมีความเห็นชอบในการพัฒนาโครงการในแนวทางเดียวกันแล้ว จึงนำหลักสูตรท้องถิ่นซึ่งเรามีอยู่แล้วมาจัดทำแผนจัดการเรียนรู้หน้าเดียว แล้วนำมาสอนโดยใช้เทคนิคการสอน หก ขั้นตอนตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คิว อินโฟ โรงเรียนบ้านละว้าวังควายได้เข้าร่วมการอบรมเพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียนลดความเหลื่อมล้ำของภาคกลาง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเข้ารับการอบรมระบบ คิว อินโฟ ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศเพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ จากการเข้ารับการอบรมระบบ คิว อินโฟ ของคณะผู้เข้าร่วมอบรม การอบรมได้มีการขยายผลการดำเนินการโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี สร้างความเข้าใจในระบบ แบ่งงานให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับผิดชอบงานอย่างเป็นส่วนๆ และได้มีการฝึกการใช้ระบบ ทุกคนเข้าใจในระบบและสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง การแบ่งส่วนของงานจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน คือ หนึ่ง Host Admin จะทำหน้าที่จัดการผู้ใช้งานและตั้งค่าเบื้องต้นการใช้ระบบ สอง ครูผู้สอนจะทำหน้าที่เกี่ยวกับนักเรียนและรายวิชาที่ครูรับผิดชอบ สาม ทะเบียนวัดผลจะทำหน้าที่กำหนดโครงสร้างของงานวิชาการทั้งระบบ สี่ ผู้บริหารจะทำหน้าที่ติดตามผลการดำเนินงานทั้งระบบเพื่อนำข้อมูลมากำหนดนโยบายต่อไป นอกจากนั้นยังมีแอปพลิเคชันที่เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับคนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นแอปพลิเคชันที่ให้ครูนำมาทำข้อมูลรายวันของนักเรียนประจำชั้นที่รับผิดชอบ และแอปพลิเคชันที่แสดงข้อมูลของทั้งโรงเรียน ทำให้ผู้บริหารนำข้อมูลไปกำหนดนโยบายในการบริหารงานได้รวดเร็วทันเวลา การบริหารจัดการเครือข่ายของโรงเรียน มีหน่วยงานต่างๆมาให้ความช่วยเหลือในโรงเรียน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เข้าถึงโอกาสทางการเรียนได้อย่างรวดเร็วเสมอภาคโดยเท่าเทียมกัน ทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเท่าเทียมกันทุกคน ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียว โดยใช้เทคนิคการสอน หก ขั้นตอนตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูแกนนำจัดทำกลุ่ม พี แอล ซี ในการเขียนแผนจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิค หก ขั้นตอนตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ประกอบด้วย สาม วิชาดังนี้ วิชาที่ หนึ่ง เรียนรู้รากเหง้าหมู่บ้านของฉัน วิชาที่ สอง ร่วมด้วยช่วยกันเติมฝันใบใส วิชาที่ สาม เปิดวัง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นักเรียนกล้าคิดกล้าแสดงออกในเชิงบวก และเกิดการแก้ปัญหาเองได้ในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ ห้องเรียนอริยะของโรงเรียนบ้านละว้าวังควาย ไม่ได้เป็นการเรียนรู้ภายในห้องเรียนเท่านั้น แต่ได้มีการเรียนรู้นอกห้องเรียนโดยลงพื้นที่ในชุมชน เพื่อเรียนรู้ประวัติของหมู่บ้านและอื่นๆ ทำให้นักเรียนสำนึกรักในท้องถิ่นของตนเอง ที่คณะครูและผู้บริหารร่วมกันกำหนด เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในด้านทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพ และนำทักษะความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตในอนาคต
อยู่กับป้าวันเพ็ญอิสโลค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามอาชีพของสมาชิกในหมู่บ้านมีอะไรบ้าง
ก็มีหมู่บ้านก็ทำไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพด มันสำปะหลัง มันสำปะหลัง แล้วก็ไร่อ้อย
อยู่กับป้านะคะวันนี้เราจะมาสอบถามอาชีพของสมาชิกในหมู่บ้านมีอะไรบ้าง
เอาหมู่บ้านละวะวังควายก็จะมีอาชีพทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพด แล้วก็ไร่มันสำปะหลังขาขาย ช่วงถึงหน้าหน่อไม้เขาก็จะไปหาหน่อไม้ แล้วก็ทำผักทำแตงทำอะไรอย่างเงี้ย
อาหารและขนมหวานที่มีลักษณะเด่นในหมู่บ้านมีอะไรบ้าง
อาหารเหรอ ขนมมันไหมเห็นแม่เอมมี่เป็นคนทำ อืมขนมมันขนมหน่อไม้ประมาณนี้แหละรู้แค่นี้
สาเหตุที่ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านแล้ว
อ๋อหมู่บ้านละวะวังควายเลยนะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนว่าเป็นป่าเป็นดงทีนี้ก็ ไฟป่ามันมีใช่ไหมไฟป่ามีก็มันลงที่น้ำมันเป็นวังใหญ่ลึกแหละ แล้วก็เรียกละวะแต่ละวะจริงๆเขาก็มาจากโน้นนะมาจากเขาไอ้กระทึงนั่นแหละมานั่นน่ะเรามาอยู่นี่ แล้วไฟป่ามันมาลงน้ำ
ข้าพเจ้านายบุญรอด พลเสนผู้บริหารโรงเรียนบ้านละว้าวังควาย หลังจากโรงเรียนได้เข้าร่วม การสนับสนุน การพัฒนาครูและนักเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหา และการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน เน้นหกขั้นตอน ของห้องเรียนอัจฉริยะ ได้นำมาปรับปรุง การสอนของครู และการเรียนของนักเรียน อย่างมีระบบ นะแก้ปัญหาของครูและ การ เรียนของนักเรียน ให้มีความเข้าใจ และกล้าคิดกล้าทำการนำเสนอ ซึ่งได้ผลดีตามลำดับเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง
ครูมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงในด้านการจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิค หก ขั้นตอนตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยวิธีการที่ครูคิดเองทำเองในการจัดทำแผนการเรียนรู้ และนำไปสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านทักษะอาชีพและทักษะชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบอลไพวาศรีอานุชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และหลังจากการทำกิจกรรมห้องเรียนอาริยะ พบว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงดังนี้ มีการวางแผนก่อนการทำงาน มีการออกแบบ มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักการทำงานเป็นทีม และสามัคคีกัน และได้ลงปฏิบัติมือจริง เรียนรู้ด้วยตนเอง และหลังจากการทำกิจกรรมห้องเรียนอาริยะ รู้สึกมีความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีน้ำใจ มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบการเรียนด้วยการลงมือปฏิบัติจริง รู้สึกภูมิใจในผลงานของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ